ทีนี้ ก็ต้องมาดูนะครับว่า แล้วเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ใครจะไปวิพากษ์วิจารณ์โบน้องเขาก็เป็นผู้หญิงนะ ชั่วดีทีห่างยังไงเธอก็เสียหายเราก็ไม่ควรจะไปซ้ำเติมไปวิพากษ์วิจารณ์คุณผู้หญิงแต่ว่าเราหยิบประเด็นนี้มาตั้งวางให้ตรงหลักเสียก่อนก็คือหลักคืออะไร หลักของเรื่องนี้วัฒนาเมืองสุขเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมที่ได้รับการโปรโมท จากคุณทักษิณชินวัตรเรียกว่าเป็นแค่เพียงสสสมัยแรกต่อมาย้ายพรรคจากชาติพัฒนาจากปราจีนบุรีมาสังกัดกับไทยรักไทยแล้วได้เป็นรัฐมนตรีว่าการ นี่แปลว่าไม่ธรรมดา เป็นคนที่คุณทักษิณไว้วางใจให้ทำงานใหญ่ นี่วัฒนาเมืองสุขนะ แล้วก็ตอนที่เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ถูกกล่าวหาเรื่องซื้อรถเรือดับเพลิงของกระทรวงพาณิชย์กับกรุงเทพมหานคร แต่ว่าศาลยกฟ้องในชั้นศาลฎีกาของนักการเมืองแล้วก็พอมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็มีเรื่องของบ้านเอื้ออาทรคุณผู้ชมจำได้ในตอนนี้กระบวนการก็อยู่ในชั้นศาล นะครับเพราะฉะนั้นคนคนนี้มีความสำคัญเป็นคนที่ใกล้ชิดและคุณทักษิณก็ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นเป็นบุคคลทางการเมืองและกำลังจะลงเลือกตั้งนะครับแถบฝั่งธนของกรุงเทพมหานครถามว่าเมื่อเป็นคนสาธารณะ ควรจะถูกตรวจสอบควรจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ไหม นะครับนี่เป็นบุคคลสาธารณะนะและจะเป็นนักการเมืองนะอาสารับใช้ประชาชนนะควรจะถูกตรวจสอบและถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่ นะครับ สองโบ เป็นนักการเมืองไหมวันนี้บอกว่าไม่ได้เป็น และโบเป็นอะไรโบเป็นนักกิจกรรมที่ออกมาทำกิจกรรมทางสังคมแล้วเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ที่ผ่านมาไม่มีใครรู้ครับโบกับวัฒนาวัฒนากับโบนั้นเขามีอะไรกันหรือไม่สนับสนุนกันมาอย่างไรไม่มีใครทราบครับ แต่พอวันที่คลิปตรงนี้มันออกมาปั๊บมันตอบคำถามทุกอย่างครับที่ มีการกล่าวหากันมาก่อนหน้านี้ว่ามันมีเรื่องของท่อน้ำเลี้ยงบ้างละ นะครับมีคนอยู่เบื้องหลังสนับสนุนกลุ่มคนอยากเลือกตั้งบ้างละและคุณวัฒนาเมืองสุขก็ เห็นร่วมกิจกรรมกับกลุ่ม คนอยากเลือกตั้งอยู่เรื่อยๆในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาวันนี้มันจึงได้คำตอบว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรมีท่อน้ำเลี้ยงไหมมีเรื่องอื่นที่มากกว่านั้นไหมคลิปมันตอบคำถามตรงนี้ ทีนี้ถามว่า เรื่องนี้เนี่ยที่เป็นประเด็นกันขึ้นมาใครทำครับ ใครทำก็ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่แหละครับเป็นคนทำ ทำอะไรก็ทำให้มีคลิปตรงนี้เกิดขึ้น ถามว่าใครทำทั้งคู่เป็นคนทำสองคนนะแล้วใครปล่อยคลิปออกมา ใครเป็นคนติดตั้งกล้องและก็เอาภาพมาปล่อยเป็นคลิปออกมาในสู่โลกสังคมออนไลน์จนกระทั่งถูกวิพากษ์วิจารณ์ในขณะนี้ ใครทำครับ สันนิษฐานว่าหนึ่ง เบื้องหลังของทั้งคู่เป็นไปได้ไหม อาจจะไม่มีคนอาจจะมีคนที่ไม่ชอบโบ อาจจะไม่มีคนที่ไม่ชอบเสี่ยไก่วัฒนา นะครับอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นคนในพรรคอาจจะเป็นคนนอกพรรคหรือจะเป็นคนที่ไหนอันนี้เราสันนิษฐานว่า เป็นคนที่เกี่ยวข้องเบื้องหลังของทั้งคู่ ถ้าว่าจะเป็นคนทำนะ สอง พวกเดียวกันนะครับ คนในพรรคการเมืองเนี่ยพวกเดียวกันนะ สามฝ่ายตรงข้ามเลย ฝ่ายตรงกันข้าม ฝ่ายตรงกันข้ามตอนนี้ถูกมองว่าเป็นคสช.เป็นทหารซึ่งทหารออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำก็เอาหลักฐานมาพิสูจน์แล้วมันจะเอาอะไรมาพิสูจน์คนไม่ได้ทำก็ไม่มีหลักฐานจะต้องมาพิสูจน์คนที่กล่าวหาเขาต่างหากที่จะต้องพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนทำแล้วก็เอาหลักฐานว่าคุณไปทำที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร นะครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็นคนทำ หรือสี่ครับ อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งอาจจะเคยไปใช้ห้องนั้น แล้วก็ดักอยู่แล้ว ใครมาตรงนี้แปลว่าโดนเชือดโดนถ่ายเป็นคลิปบังเอิญว่าสองคนนี้มาใช้ เป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นเพราะว่าสองคนถูกไหมสองคนเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เกิดคลิปแล้วใครเป็นคน ตั้งกล้องและปล่อยคลิปก็อย่างที่บอกเบื้องหลังของทั้งคู่ได้ไหม หรือว่าคนในพรรคการเมืองที่ไม่พอใจคุณวัฒนาว่าวัฒนาได้รับความไว้วางใจจากคุณทักษิณไหมวันนี้คุณเบิ้มเขียนไว้ในแนวหน้าประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ หรือว่าฝ่ายตรงข้ามเลยที่กล่าวหารัฐบาลทหารคสช.หรืออาจจะมีใครบางคน ที่ชอบหาคลิปพวกนี้ไปเผยไปแพร่กันอยู่แล้วไปขายกันอยู่แล้วก็ไม่แน่ผมตั้งข้อสังเกตไว้สี่ และถามว่าเรื่องนี้ใครเสียคำถามต่อมาใครเสียครับ วันนี้คนที่เสียหายคนแรกเลยนะฮะ ทั้งคู่นะครับ เสียหาย ในส่วนของภาพลักษณ์ ของความเป็นนักการเมืองความเป็นนักกิจกรรมนะครับทั้งคู่เสียหาย เฉพาะหน้าก็ละอายละครับนะที่จะสู้หน้ากับสังคมนะครับ แล้วก็ ผู้ที่จะเสียคนต่อมาก็คือ เสี่ยไก่นี่เสียมากเลยครับโอกาสทางการเมืองจากนี้ไป จะแพ้เลือกตั้งถึงแพ้เลือกตั้งที่เขตบางแคภาษีเจริญแถวย่านนั้นไหมไปแข่งกับอรพินคล้ายนกเนี่ย อดีตสสประชาธิปัตย์เขาเนี่ย เสี่ยไก่จะไปแข่งที่นั่นเนี่ยเดิมพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยหนูเจี๊ยบนะ เจี๊ยบเนี่ยลงแข่งกับ อรอนงค์คล้ายนกและแพ้อรอนงค์เจี๊ยบก็หนีมาลงวังทองหลางข้ามฝั่งจากฝั่งธนมาฝั่งพระนครเลยไปตะวันออกจากตะวันตกไปตะวันออกเลยแล้วให้เสี่ยไก่ไปลงตรงนั้น คลิปนี้จะทำให้ถึงแพ้เลือกตั้งสสในระบบเขตไหม แล้วจะไปไกลถึงโอกาสที่ว่าถ้า พรรคที่สังกัดได้เป็นรัฐบาลจะเสียโอกาสการเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ นะครับนี่ถ้าพูดถึงว่าเสียนะ ใครเสียเสียทั้งคู่เสียไก่เสียมาก นะครับทหารเสียไหมเสียสิครับถูกกล่าวหาวิพากษ์วิจารณ์ว่าปฏิบัติการ IO ยุทธศาสตร์ ยุทธการทางทหารทางสื่อใช้สื่อสังคมออนไลน์มาขุดคุยมาแอบถ่ายอะไรพวกนี้ นี่เขาวิพากษ์วิจารณ์กัน คนที่เขามีความคิดมีเหตุมีผลเชื่อด้วยหลักเหตุผลต้องมีประจักษ์มีพยานมีหลักฐานนะครับแล้วค่อยเชื่อว่าใครเป็นคนทำนะครับไอ้นี้ไม่มีปัญหาแต่คนที่เป็นบริวารคนใกล้ชิดคนที่สนับสนุนเป็นพรรคเป็นพวกกันมาเนี่ยเขาเชื่อไปแล้วครับเชื่อตามที่โบและไก่เป็นคนบอกว่า ทหารเผด็จการเป็นคนทำ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เสียเหมือนกันนะทหารก็พยายามจะชี้แจงอยู่นะครับ และถามว่าใครได้ครับ เมื่อมีเสียก็ต้องมีได้ถามว่าใครได้ คนที่ได้เนี่ย น้องโบอาจจะได้นะครับ ไอ้ที่คบกันเล่นๆบอกว่าเป็นความรักที่ดีที่สุดกับไก่เนี่ยนะฮะ เผลอๆที่เสียไก่อาจจะไม่คิดว่าจะต้องแต่งงานใหม่ถ้าเป็นโสดและหย่าแล้ว นะครับ โบก็อาจจะได้สามี ที่จดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องเป็นราวโบนี่โบอาจจะได้แต่ในมุมของเสียไก่ไก่อาจจะเสียในกรณีดังกล่าวนี้ คนที่ได้สังคมไทยครับตาสว่างขึ้นครับว่าไอ้ที่เคลื่อนไหวกันอยู่นั้นอยากเลือกตั้งอยากเลือกตั้งอยากก้าวไปสู่สังคมประชาธิปไตยให้มีการเลือกตั้งเป็นเผด็จการบริหารประเทศปกครองประเทศอยู่ นะครับที่ผ่านมาก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมนักศึกษาบ้างองค์กรต่างๆที่เคลื่อนไหวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเรียกร้องกันไปนะครับกดดันที่จะไม่มีการอยู่ต่อกันนานๆสืบทอดอำนาจกันไปก็เป็นเรื่องที่ดีแต่พอถูกคลิปเรื่องนี้หลุดออกมาปั๊บ มันทำให้สังคมไทยตาสว่างว่าอ้าวแท้ที่จริงแล้วทั้งคู่เนี่ย เขามีความสัมพันธ์แบบนี้หรือ นี่ก็ทำให้สังคมตาสว่างขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่ได้ครับ ทั้งคู่ได้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ จากที่ว่าเสีย หน้าตา กลับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแล้วรุกกล่าวหารัฐบาลทหารคสช.เป็นคนทำเรื่องนี้ และไปไกลถึงข้ออ้างที่ว่ามีองค์กรสิทธิมนุษยชนในระดับโลก ให้ข้อมูลว่าให้ไปฟ้องเถอะแล้วเขาจะเอาเรื่องนี้ไปเคลื่อนไหวไปทำงานให้ นี่ถ้ามองในมุมว่าได้นะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วสังคมได้อะไรจากเรื่องนี้ครับ ได้อะไรจากเรื่องนี้ที่เราพูดกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยผมว่าที่สื่อที่เขามาเขียนมาวิพากษ์วิจารณ์ถามว่าสังคมไทยได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ เราได้เห็นนักการเมือง ที่มีชื่อเสียงที่มีบทบาทที่เคยเป็นรัฐมนตรีและทำการเมืองต่อไปถ้าไม่ติดคุกเสียก่อนก็จะเป็นรัฐมนตรีต่อไปอีกเป็นนักการเมืองเป็นสสทำหน้าที่อยู่ในสภาต่อไปอีกไม่เป็นรัฐมนตรีฝ่ายบริหารก็ไปทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติก็ไปออกกฎหมาย เราก็จะได้ดูตัวตนของเขาว่าเขาเป็นคนอย่างไร คนที่หน้าตาสวยๆออกมาพูดจาจ้าจ๋าออกมาเคลื่อนไหวทุกอย่างประหลับตามหลักการประชาธิปไตยแท้ที่จริงแล้วเบื้องหลังของเขาเขาทำงานแบบไหน ผมว่าสังคมไทยหูตาสว่างนะครับ ไอ้ส่วนที่ไปโปรโมทกันไปเชียร์กันยังยกหางกันอยู่นะครับบอกว่านี่คือวีรบุรุษและวีรสตรี ถามจริงๆเถอะครับ มันใช่เหรอครับจอมเพชรประดับมันใช่จริงๆเหรอ นี่คือวีรบุรุษนี่คือวีรสตรีเหรอครับ ถ้าเรามีคนแบบนี้นะครับ จอมเพชรประดับฮะ เอาคุณคนเดียวนะที่คุณพูดเรื่องนี้นะคุณต้องสร้างอนุสาวรีย์ให้ทั้งคู่เลยอะ แล้วจะเป็นอนุสาวรีย์แบบไหนล่ะครับจอม ถ้าคุณคิดว่าเป็นวีรบุรุษวีรสตรีนะ คุณอย่าเอาคำพูดแบบนี้ มาเทียบกับเรื่องนี้กับคนสองคนนี้ วีรบุรุษวีรสตรีคือคนที่กู้ชาติคนที่สร้างชาติสร้างบ้านสร้างเมือง นี่จอมเพชรประดับจริงๆก็ไม่ได้ควรจะไปพาดพิงอะไรเขาแต่ว่าไอ้การที่เขาใช้สื่อแล้วเขาพูดออกมาจากอเมริกาและพูดมาถึงประเทศไทยให้สาวกคนหนุนคนเชียร์คนสนับสนุนที่เป็นบริวารกันและมาเข้าใจเรื่องแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีงามที่ชอบธรรมที่ถูกต้อง เสี่ยไก่นี่นกรู้ครับนักกฎหมายชั้นหนึ่งในไก่วัฒนาเมืองสุขนี่นิติศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คนนี้เก่งต้องยอมรับในทางกฎหมายนี้เก่ง ใช้กฎหมายยังไงไม่รู้แหละแต่เก่งกฎหมาย พอคลิปหลุดออกมาปั๊บเสี่ยไก่ปฏิเสธไหมไม่ปฏิเสธรับผมครับโบปฏิเสธไหมไม่ปฏิเสธครับรับค่ะ ถามว่าทำไมถึงรับเพราะมันชัดจนปฏิเสธไม่ได้ครับ แล้วรู้อยู่ทั้งรู้ว่าเราทำหรือเปล่ารู้ว่าตัวเองทำแล้วมันชัดจนปฏิเสธไม่ได้จึงไม่ปฏิเสธ ไอ้การไม่ปฏิเสธก็เพื่อที่จะยุติว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องส่วนตัว และคำพูดต่อมาก็เราโสดนะครับ เธอโสดฉันโสดแล้วจะมีอะไรกันแล้วมันผิดตรงไหน เอาความโสด มาอ้าง ยอมรับว่าจริงและเอาความโสดมาอ้างเพื่อที่จะหยุดเรื่องนี้ แต่ในทางการเมืองในทางสังคมไทยเนี่ย เรื่องนี้มันถูกแพร่ออกไปแล้ว มันมีความเสียหายในแง่ของค่านิยมประเพณีวัฒนธรรม และมันก็ทำให้คนได้รู้ว่าเบื้องหลังของการเคลื่อนไหวในกิจกรรมทางการเมือง ในอดีตที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี่คือพรรคนี่คือกลุ่มนี่คือองค์กรที่สุดแล้ว มันเชื่อมประสานเป็นเนื้อเดียวกันไหม วันนี้ก็ชัดว่าเชื่อมประสานเป็นเนื้อเดียวกัน มีท่อน้ำเลี้ยงที่ยังมองไม่เห็นอีกไหม เราไม่มีคลิปเราไม่มีภาพว่าจ่ายกันหรือไม่จ่ายกันอย่างไรแต่อย่างน้อยเรื่องนี้ก็ทำให้คนไทยหูตาสว่างขึ้น ถ้าเราจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เราก็ต้องหยิบยกมาตั้งข้อสังเกตให้ครบว่าคนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นทั้งคู่ครับซึ่งเจ้าตัวยอมรับ ส่วนคนที่เอาคลิปมาตัดต่อและเผยแพร่ต่อเป็นใครยังไม่ทราบแต่ทั้งคู่ปักใจเชื่อกล่าวหาไปแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามคือทหารรัฐบาลคสช.กล่าวหาแล้วครับและหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเชิงรุกว่าเธอเป็นผู้ถูกกระทำ เขาทั้งคู่ถูกกระทำเปรียบเสมือนอาชญากรกระทำกับเธอ ถามกับสังคมกลับไปว่าเราเห็นด้วยกับเธอไหม เห็นด้วยกับเธอไหมที่เธอพูดแบบนี้ที่เธออ้างแบบนี้ เราจะยอมรับความสัมพันธ์กันแบบนี้ไหม ความรักที่ดีที่สุดวันนี้ถามว่าโบอยากแต่งงานใหม่ไหมวันนี้ฟังน้ำเสียงของโบคือโบไม่อยากแต่งงาน แต่ทั้งหมดมันคือการแต่งงานไม่ใช่เหรอครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันมันจะได้เป็นบทเรียนให้กับนักการเมืองที่ กินง่ายอยู่ง่ายที่เขาเรียกว่ามักง่าย วันนี้สังคมต้องตรวจสอบคนการเมืองใครจะมาเป็นนักการเมืองพูดจากับประชาชนบอกกับประชาชนพี่น้องประชาชนที่เคารพผมอย่างนั้นผมอย่างนี้ผมจะทำงานให้กับพี่น้องอย่างนั้นอย่างนี้แล้วนี่คือเบื้องหลังของเขาที่ถูกเปลือยออกมาบอกให้รู้ว่าเขาเป็นคนเช่นไร คนเหล่านี้อยู่ในพรรคการเมืองใหญ่และมีบทบาทอยู่ในพรรคการเมืองใหญ่ เป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นรัฐมนตรี ไม่ได้เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านก็ต้องมีตำแหน่งอยู่ในสภาไปออกกฎหมายไปเขียนกฎหมายไปเป็นกรรมาธิการ แล้วเราจะฝากอนาคตทางการเมืองไว้กับนักการเมืองอย่างนี้หรือไม่ นี่คือประเด็นว่าทำไมต้องพูดเรื่องนี้นะครับ